เมื่อเย็นได้คุยกับกัน กันว่า นับวันยิ่งยากขึ้นยากขึ้น เหมือนแม่ครูสอนยากอะนะ แล้วแม่ครูถามกันเนาะ ตอนนั่งเป็นยังไงบ้าง มันผ่านมาแล้วล่ะ มันจบแล้วล่ะ แต่ลองดึงมันขึ้นมาใช้ ที่พูดอยู่เนี่ยก็สังขาร ตอนนั่งเป็นยังไงบ้าง พบเห็นอะไรมั่งกับกายก่อน
สภาพร่างกายที่เป็นเหรอครับ
อืม
อ๋อ ก็พบกับอาการอืดเฉื่อย
อืม ร่างกายอะนะ
เป็น เป็นบางเวลาครับแม่ครู
ตอนนี้นะ ตอนที่นั่งอะนะ
ตอนที่นั่งเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ
เราคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
อ๋อ ขอโทษครับ ที่นั่งเมื่อสักครู่
ตอนที่นั่ง เนาะเมื่อกี้
ครับ ครับ
มันจบไปแล้วแหละ
ครับ
แต่แม่ครูจะถามกันว่าพบเห็นอะไรบ้าง
พบเห็น
พบเห็นอะไรบ้าง เอากายก่อน
มีอาการเจ็บปวดเมื่อยตามในร่างกายตามร่างกายครับแม่ครู
อืม อืม ลองไล่ให้ละเอียดมีอะไรบ้าง
อ่า มีอาการเมื่อยที่บริเวณหลัง
อืม
มีอาการหายใจติดขัด มีอาการแน่นหน้าอก
อืม
จุกตรงหน้าอก
อืม
ครับ
อันนี้กายเนาะ
ใช่ครับ
อ่า และจิตนะ พบเห็นอะไรบ้าง
มีอาการ
มันพูดว่าอย่างไรบ้างพูดให้หมด
ครับ ฟุ้ง เป็นอาการสังขารแบบฟุ้งซ่านครับ แล้วก็มีปนด้วยความสงบ
อืม
ปนด้วยการตื่นออกจากสังขาร
อืม
แล้วก็มีอาการจมสังขารเป็นบางช่วง
อืม
แล้วก็มีอาการเหมือนกับเป็นขาดสติแบบไหล
อืม
ครับ
ตกลงคือพบเห็นอาการทางกาย มีอาการปวด อาการเมื่อย
ครับ
พบเห็นอาการของจิตตสังขารคือ มีอาการไหล มีอาการอะไรอีก
ฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่านสงบ
สงบ
มีอาการฟุ้งซ่าน มีอาการสงบ
ครับ
แล้วก็อะไรอีก
ม
พูดว่าอะไรบ้าง
ี
จิตตสังขารพูดว่าอะไรบ้าง
อ่า เป็นบ่นครับ
บ่นว่ายังไงบ้าง
บ่นว่า ทำไมมันฟุ้งซ่านอย่างนี้
อืม ทำไมฟุ้งซ่านนี้ มันบ่นว่า มันบ่นเนาะ
ครับ
อืม
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อืม
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อืม
ครับ
ตอนนั่งเนาะ
ครับ
อืม อันนี้คือสิ่งที่พบเห็นเนาะ
ใช่ครับ
คือสิ่งที่พบเห็น สิ่งที่พบเห็นทางกาย สิ่งที่พบเห็นทางจิต ใช่ไหม
ครับ
รูปธรรมนามธรรมแสดงหรือยัง
แสดงตลอดครับ
เป็นของยากไหม
ไม่ยากครับ
เป็นของยากไหม
ไม่ยากครับ
เป็นของสูงไหม เป็นของต่ำไหม
ของธรรมดาครับ
เป็นของไกลตัวไหม
ของใกล้ตัว ของในตัว
เป็นของในตัว มีให้รู้อยู่แล้วไหม
มีอยู่
มีให้รู้อยู่แล้ว
แทบจะตลอดครับ
แต่พอมีผู้รู้มาชี้ให้รู้ว่ารู้อย่างเงี้ยคือธรรมะ รู้อย่างเงี้ยคือพระธรรม แต่ก่อนเราไม่รู้ เราเอาเราไปรู้ ที่การบอกว่ายากยากตรงไหน ตอนนี้ยังยากอยู่ไหม
อ๋อ ไม่ยากครับ
มีแต่ตอนนี้
ครับ
ที่เห็นตามความเป็นจริง
ครับ
ตอนนั้นก็คือหลงสังขารไป แล้วก็คิดว่ามันยากว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
มันเลยยาก แล้วเราต้องได้อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้มันต้องได้ต้องเสียอะไรไหม ไม่ได้
ไม่ครับ
ไม่ได้ไม่เสียเลย มีแต่ขันธ์ทำงาน วันทั้งวันขันธ์ทำงานไหม
ใช่ครับ
ทำงานเป็นปกติไหม นั้นเมื่อยเป็นปกติไหม
ปกติครับ ปกติครับ
ปวดปกติไหม
ปกติครับ
ฟุ้งซ่านปกติไหม
ปกติครับ
ไม่มีสติปกติไหม
ปกติครับ
หลงสังขารปกติไหม
ปกติครับ
ไม่หลงคือปกติไหม
ปกติเหมือนกัน
ถ้าเห็นทุกอย่างว่าเป็นอาการ ไม่มีผู้หลงไปกับสังขาร นั่นคือปกติ นั่นแหละ เขาแสดงความเป็นอนัตตาอยู่ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ต้องมีใครทำให้เขาเป็นอะไรไหม
ไม่ ไม่ต้องครับ
ต้องพยายามที่จะรู้เขาไหม
ไม่ต้องครับ
ต้องมีสเต็ปไหม
<chuckles> อืม
ต้องมีขั้นตอนไหม
ไม่ ไม่ใช่ครับไม่ต้อง
ต้องคิดอะไรไหม
ไม่ไม่ต้อง
ต้องพิจารณาอะไรไหม
ไม่ต้อง
เกี่ยวกับเรื่องอดีตไหม
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับเรื่องอนาคตใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
มีแค่ปัจจุบันใช่ไหม
ใช่ครับ
ยากตรงไหน
<chuckles> ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อ่าพบเห็นอะไรบ้าง
รูปค่ะ
อืมเห็นรูปมีอาการอย่างไร
นิ่งอยู่แบบไม่ไม่ส่งออกไม่ส่งเข้าค่ะ
อาการทางกายก่อน อาการทางกายเป็นอย่างไร
การกาย
ให้รู้เป็นอย่างๆ รูปคือกาย กายมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง
อาการคือมันไม่ค่อยปวด
อืม
ดีขึ้นค่ะ
อืม
คือรู้จัก
มีอาการปวดที่น้อยลง
ค่ะ น้อยลง
แล้วยังไงอีก มีเย็นไหม
เย็นค่ะ
มีแข็งไหม
แข็งค่ะ
มีตึงไหม
มีค่ะ
เห็นไหม มีแต่ทำไมรู้ไม่ได้ อ่ะ แล้วยังไงอีก อันนี้เป็นอาการของรูป มีหมดเนาะ
ค่ะ กำลัง
อันนี้รูปทำงานปกติไหม
ปกติค่ะ
อ่า อาการของจิตล่ะ หรือนามเป็นอย่างไรบ้าง
จิตก็เข้าใจมากขึ้น
อาการของจิตตอนนั่ง มันมีอาการอย่างไรบ้าง
นี่ค่ะ
มันพูดอะไรมันบ่นอะไรมันมีทีท่าอย่างไร
มันมีหลงไปบ้างแวบหนึ่งก็ อ่า ก็รู้ รู้ รู้ว่าหลง
มันมีอาการหลง
ค่ะ
แล้วมันมีอาการรู้ว่าหลง
ค่ะ
แล้วยังไงอีก
ก็
แล้วมันบ่นว่ายังไงบ้าง
บ่นว่าแม่ครูช่วยได้เยอะเลย
อืมเออเห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มรู้แล้วมันบ่นอย่างนี้จิตตสังขารมันบ่นอย่างนี้แล้วยังไงอีก
ทำไมเราเข้าใจยากจังเลย
เออไหนนะเริ่มรู้ละอ่ะยังไงอีก
จะพยายามเรียนรู้ต่อไป ขอให้แม่ครูเมตตา
อืม เออ
เจ้าค่ะ
อันนี้คืออาการที่มันบ่น
ค่ะ
อยู่ข้างในถูกไหมอันนี้คือการทำงานของรูปนามปกติไหม
ค่ะ ปกติ
ปกตินั้นไอตัวที่มันบ่นใช่เราไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไอตัวที่เข้าใจใช่เราไหม
ไม่ใช่
เออไอตัวที่ไม่เข้าใจใช่เราไหม
ไม่ใช่ค่ะ
และไอตัวที่พยายามจะบอกแม่ครูว่าโอ้โห แม่ครูแบบ สอนดีแบบดีเราเริ่มเข้าใจขึ้นเยอะเลยใช่เราไหม
ดุดิ ไม่ใช่ค่ะ
เออ นั่นแหละ เห็นไหมตรงกับพระพุทธเจ้าบอกนี่คือการทำงานของขันธ์ห้า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม พอเห็นมันมันจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็ทำงานของเขาปกติ
ค่ะ
เห็นไหมถึงความเป็นอนัตตา
ค่ะ
ใจสงบร่มเย็นหยุดตัณหาหยุดความเร่าร้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันถึงจะรู้ได้นั้นธรรมะเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจอะไรไหม
ไม่
ไม่ก็ต้องเข้าใจอะไรเลยแค่เรียนรู้ภายในภายในสังขารร่างกายจิตใจ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรียนเรา
เรียนเรา
ไม่เอาเราไปเรียน ที่ผ่านมา
ค่ะ
เอาเราไปเรียนใช่ไหม
เรา เรียนใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผิดทางไหม
ผิดค่ะ
เออให้เรียนรู้เราแบบที่แม่ครูพาเรา
ค่ะ
เรียนรู้เหมือนเมื่อกี้
ค่ะ
ยืนเดินนั่งนอน ให้พบเห็นอาการทางกายให้พบเห็นอาการทางจิต
ค่ะ
ว่ามันทำงานอย่างไร เมื่อไหร่ที่จิตพบเห็นจิตว่าทำงานอย่างไรจิตถึงเกิดปัญญาถึงไถ่ถอนได้
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับความเข้าใจเห็นไหมหมดปัญหาเลยที่ว่าเราโง่เราไม่เข้าใจเราพูดไม่ได้เกี่ยวไหม
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวหลงสังขารทั้งนั้นเลยถูกไหม
เกี่ยว ค่ะ
มันเป็นเครื่องปิดกั้นทั้งนั้นเลยพระพุทธเจ้าเรียกว่า มานะเก้าแต่จริงๆมานะเก้าก็เป็นสังขารปรุงแต่ง มานะเก้าคือสังขารปรุงแต่ง เมื่อรู้ว่าความคิดที่ว่า อย่างแม่วันคิดว่าโอ๊ยเราความรู้น้อยเราไม่รู้อะไรเราเป็นคนเข้าใจยากเราเป็นพูดเป็นคนพูดไม่เป็นอันนี้พระเจ้าเรียกว่าอตินิปาตะสำคัญตนว่าเลว แต่จริงๆอ่ะกิริยาพวกนี้เป็นการทำงานของสังขาร ถ้าไม่มีผู้หลงเข้าไปเห็นว่าเป็นการทำงานของจิตก็เป็นทำงานของสังขารปรุงแต่ง แต่ถ้ามีผู้หลงเข้าไปก็จะเกิดมานะขึ้นทันทีคือ เราน้อยใจเราเป็นคนไม่ดีเราเป็นคนอย่างนี้อันนี้มันติดมาหลายภพหลายชาติพอเข้าใจเนาะ ให้เห็นมันทั้งหมดที่มีอ่ะไม่ใช่เรา ความมีนั้นมีชั่วคราวเดี๋ยวมันแตกสลายไหม
สลาย
แตกสลายกลับคืนสู่ความไม่มีไหม ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวตายไหม
ตาย
ตายเดี๋ยวต้องพับพรากไหม
พัดพราก
เดี๋ยวต้องพับพรากหมด หมดไปทีละขณะ
ค่ะ
ตอนนั่งเมื่อกี้ก็หมดแล้ว
ค่ะ
ตอนพูดเมื่อกี้ก็หมดแล้วตอนขะขะขะก็หมดไปทีละขณะไหม
ค่ะ
หมดไปทีละขณะเห็นไหม มีแต่ของหมดไปหมดไป หาสาระแก่นสารได้ไหม
ไม่ได้
เราเป็นบ้าเป็นบอเป็นหลังกับมัน ถูกไหมวิ่งตามหาวิ่งแสวงหาความพ้นทุกข์เลยไม่รู้ว่าหนทางการพ้นทุกข์คืออย่างไร จำเส้นทางนี้ให้ดี หนทางการพ้นทุกข์เป็นอย่างนี้เป็นเช่นนี้ของมันเอง สาธุ